อุ้ย อุ้ยดึงเหลี่ยมครับโอ้โห จะตีไม่ตีจะตีไม่ตีแต่โอ้เตะขาล้มเอ้ยเอ้ยลูกนี้สวยลูกนี้สวยสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับหรือว่าสิบหมื่นนะครับวันนี้ครับผมพาทุกคนมาดูคู่มวยคู่นี้ครับคือพี่อาร์ตใหญ่เพชรบุรีครับกับพี่เอ็มพาราไดซ์นะเพราะวันนี้ครับเขาจะต่อยกันเพื่อเข้ารอบ4คนสุดท้ายนะครับรอดูว่า ใครจะเป็นผู้ที่เข้าไปเป็นคนที่3ครับตอนนี้ก็มีพี่ฉุยใต้แล้วก็พี่สวัยใจร้ายนะเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับรอดูว่าคนที่3ใครจะเป็นผู้เข้าไปครับแต่ก่อนจะดูคู่มวยคู่นี้ครับผมขอขอบคุณครับเซียนหนุ่มสิงห์มาวินด้วยครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่จัดศึกนี้เกิดขึ้นมาครับคือ กาลครั้งหนึ่งFight ครับเดี๋ยวเราไปดูคู่มวยคู่นี้กันดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับยกที่1เริ่มครับรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ มุมแดงคือพี่อาร์ตนะครับ ไม่ใช่ไหมวะ <laughs> เรียกชื่อผิดเลยนะ ไอ พี่อาร์ตใหญ่นะอย่าผมเรียกพี่อาร์ตนะโอเคส่วนมุมน้ำเงินคือพี่เอ็มพาราไดซ์ครับมาดูกันครับพี่อาร์ตพยายามเดินเข้าหามุมแดงพยายามเดินเข้าหาเอาไงเตะขาเข้าไปที่หนึ่ง ส่วนพี่เอ็มบอกไม่เป็นไรรอดูมาดิมาดิ แล้วก็กัดมวยก็เป็นทั้งคู่เลยนะเป็นทั้งคู่เลยนะแต่น้ำเงินยังไม่ออกอาวุธนะ น้ำเงินยังหาจังหวะอยู่ยังหาจังหวะอยู่ เอ้ยเตะเฮ้ยดึงเฮ้ย มาดูเอาหน่อยสิครับ คือยังดูเชิงกันอยู่นะยกแรกยังดูเชิงอยู่นะคู่นี้ต่อยกัน3ยกนะครับ อะไรดูนี่ครับโอ้โหตั้งขาหน้าถีบโอ้โหความเป็นมวยของแกน่าจะเยอะเลยแหละผมว่าการกัดมวยนะ มุมน้ำเงินนั้นมีแบบว่ามีทักษะการโยกซ้ายโยกขวานะส่วนมุมแดงนะยังทื่อๆอยู่นะแต่ไม่เป็นไรครับกีฬานักมวยไม่ได้ดูกันที่การมวยอย่างเดียวครับมันดูที่อาวุธและดูความแข็งแรงครับ ดูว่าใครจะก้าวอาวุธมากกว่ากันเตะเข้าไปที่หนึ่งครับ ผมดูเชิงนะพี่เอ็มนะ แกน่าจะเป็นมวยฝีมือนะ ส่วนพี่อาร์ตจะเป็น อาจจะเป็นมวยอะไรครับรอดูรอดูเตะขาอุ้ยเตะผิดครับ กรรมการพยายามจะสับชกเข้าไปให้นักมวยชกกันครับ ก็ยังไม่ออกอาวุธนะดูเชิงกันอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับต่างคนคนหนึ่งเตะคนหนึ่งกระถีบ ดูนะดูนะจะเอายังไงยังไงการเขาหา ยังไม่ออกครับตอนนี้ยังไม่ออกครับเตะเข้าไปเตะผิดโอ้เตะขึ้นครับเฮ้ยเอาละครับเริ่มมีเสียงเชียร์มาแล้วครับ นี่ ต่างคนยังเก่งๆอยู่นะยังไม่กล้าออกอาวุธเท่าไหร่นะ ยังแบบว่า กลัวคู่ไม่ได้กลัวคู่สู้คือเขาเรียกจับจังหวะคู่ต่อสู้เอ้ยเตะขานะมาไม่โดนครับพี่อาร์ตดึงได้ครับเนี่ยพี่อาร์ตดึงเข้าหาเตะขวาเข้าไปครับเฮ้ยเข้านะลูกนี้นะ เราดูว่าเตะขาอู้ ทีมเตะขาแรงเลยเอาดูนะ นี่เตะขาแรงมากนะหัวตะกี้นี่นะเอาอุ้ยขาหน้านะแต่ก็ยังไม่แรงครับ ก็ยกหนึ่งก็ยังดูเชิงกันอยู่นะยังไม่ออกอาวุธแรงเท่าไหร่นะครับ ดูหาจังหวะครับ ถ้าเกิดต่อยกันอย่างนี้ครับกรรมการให้คะแนนยากเลยนะผมบอกไว้ก่อนนะหรือว่าเขายังไม่ออกอาวุธเอ้ยลูกนี้ครับพี่เอ็มทำได้สวยครับ เอ้ย เอาแล้วครับดูครับ ต่างคนต่างหาจังหวะอยู่ครับ ยังไม่รีบร้อนครับยังไม่รีบร้อน นี่ครับดู การมวยสวยครับพี่เอ็มการมวยสวย ส่วนพี่อาร์ตก็ยังไม่เป็นรองเหมือนกันโอ้ยเอาลงจับวงในครั้งแรกครับเอาไงโอ้ดึงเหลี่ยมครับตีอุ้ยโอ้ดึงเหลี่ยมครับโอ้โห พี่เอ็มก็โชว์ความแข็งแรงได้โหดมากโอ้โหดึงล้มไงครับโอเคหมดยกแรกครับอย่าไปดูยกที่2ครับมาครับมาดูยกที่2ครับรอดูว่าพี่เลี้ยงมุมแดงจะแก้เกมเป็นยังไงครับเพราะว่าผมมองยกแรกนะเป็นรองน้ำเงินอยู่นะตอนนี้นะโอเคมา
ยกที่สอง round two
เอาทูมาครับยกที่2เริ่มขึ้นครับ นี่ครับพี่อาร์ตใหญ่ก็เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับแต่ยังไม่กล้าออกอาวุธครับยังจ้องจ้องกันอยู่ครับส่วนพี่เอ็มก็ยังจ้องจ้องหาจังหวะอยู่ครับจะออกไม่ออกครับโตเตะเข้าหูเตะตีหน้าได้สวยมากครับนี่พี่อาร์ตใหญ่ตัวกระโดดต่อยไปที่หนึ่งครับแต่ต่อยไม่โดนครับ ความเป็นมวย มุมน้ำเงินนะพี่เอ็มนะเป็นมวยเยอะกว่าครับแต่รอดูว่าโอ้โหแกดึงเตะได้สวยมาก แต่แกไม่ใช่มวยที่ดุดันอะถ้าเกิดเป็นมวยที่ดุดันนะผมบอกว่ามีสิทธิ์น็อกนะ แต่ แกเดินเตะขาไปเลยครับนี่ครับพี่อาร์ตใหญ่ไม่รู้จะทำอะไรครับเพราะว่าความเป็นมวยน้อยกว่าครับจะเดินเข้าไปก็กลัวโดนครับนี่นะครับความเป็นมวยสำคัญกว่ากันเยอะนะแต่ก็รอดูครับเป็นกำลังใจให้พี่อาร์ตใหญ่ครับ พยายามหาจังหวะออกอาวุธให้ได้ครับ ดูนะอย่าเป็นยังไงเนี่ยเดินเข้ามาตีเข่าไว้ต่อยโอ้ยโดนเตะสวนครับคืน โอ้โห นี่ มองเห็นได้ชัดเลยคือความเป็นมวยกว่ากันครับ นี่ครับแต่ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้พี่อาร์ตใหญ่ครับ เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มเหมือนกันครับไม่ตังเตะไปครับทีหนึ่งครับดูจังหวะนะกรรมการก็จ้องอยู่ครับจะเอายังไงเตะเข้าไปอีกแล้วทีหนึ่ง พี่อาร์ตใหญ่บอกว่าปวดหัวเลยทำอะไรไม่ถูกครับ นี่ครับ รอดูว่าจะแก้มือเตะเข้าไปทีหนึ่งก็บังได้ครับ เอาใหม่ไม่เป็นไร เอาใหม่ครับเดินเข้าไปพี่อาร์ตใหญ่โดนต่อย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 ไม่ต่อย เอาหน่อยเอาหน่อยครับมา ครับ นะครับพีเอ็มก็พยายามจ้องครับจะออกไม่ออกครับดูครับเตะเท้าหน้าเตะตีหน้ามาครับเอาครับพีเอ็มพี่อาร์ตบอกว่ายังไม่มาโหครับขอหนักหนักกว่านี้ครับขอหนักหน่อย พี่อาร์ตใหญ่เตะผิดไปครับ พีเอ็มก็บอกว่าหาจังหวะครับการเป็นมวยแกเยอะกว่าแกก็อ่านเกมนะครับว่าแกชนะอยู่แล้วเนี่ยเตะครับเต็มเอาแทงเอาแทงขึ้นโอ้ยสวยสวยจังหวะนี้โอ้ยโอ้ยกันเอาไว้เอ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับลูกนี้ครับ แกต้องใช้ความสูง ความใหญ่เดินเดินให้ได้เปรียบครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง น่าจะ แบบว่าเหมือนดูเชิงกันแต่ว่าต่อย3ยกนะถ้าเกิดต่อยตรงนี้ก็แพ้พี่เอ็ม แต่ก็ไม่ยังไม่รู้ครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งครับสามารถพลิกหลอกกันได้หมดครับนี่ครับดูต้องจะตีไม่ได้ครับดูจังหวะนี้ครับจังหวะนี้แกกันเอาไว้ครับเอ้ยต่อยท้องไปทีหนึ่งไม่ เป็นไรครับเป็นกำลังใจพี่อาร์ตต่อครับสู้ๆครับมา แกไม่หมดแรงนะแต่แกว่าแกทำไมเขาไม่ได้ครับเพราะว่าความเป็นมวยครับ คือมันความเป็นมวยโคลเกต แต่ไม่เป็นไรหมัดมวยมันยังมีพลิกล็อกกันได้เสมอครับ นี่ครับเตะขาไป พี่เอ็มอาวุธแกไม่ค่อยไม่แรงมากอะไรนะครับ นี่ครับดูโอ้ยเดี๋ยวโดนแทงเอาอ๋อยังไงเอาตีไม่ได้ตีโอ้ยเตะสวยดู พี่เอ็มก็เตะแล้วคาเตะแล้วคา พี่อาร์ตก็แก้ไม่ได้ครับไม่เป็นไรโอเคครับหมดยกที่สองครับ มาเริ่มยกสุดท้ายครับ รอดูว่าพี่ อาร์ตใหญ่จะเดินเข้าหาแบบไหนครับนี่ครับเดินพยายามเดินเข้าหา จะเตะไม่เตะคือคู่นี้ก็ เกินฝีมือส่วนใหญ่นะก็ยังไม่ค่อยออกอาวุธเยอะเท่าไหร่ครับนี่คือยกสุดท้ายแล้วนะโอเคก็ เขาเป็นอย่างว่าแกเป็นมวยใหม่ด้วยแกก็ไม่กล้าออกอาวุธเพราะว่าพี่เอ็มแกเก่าเกมกว่าเยอะไง โอเคก็ เอาไงเตะขาเข้าไปเอาเดินเข้าหาครับดูจะตีไม่ตีจะตีไม่ตีจะตีไม่ตีแต่เอาเตะขาล้มเอ้ยเอ้ยลูกนี้สวยลูกนี้สวย ลูกนี้สวยต้องเดินทำบ่อยๆครับต้องเดินทำบ่อยๆครับ ต้องเดินทำครับ เอาอย่างแบบแกไม่ค่อยเดินไปติดประต่อครับเพราะว่า แกไม่รู้ราคาไม่รู้อะไรไงครับ ก็ เอาไม่เป็นไรมาดู จังหวะดูจังหวะตีไม่ตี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 ตีตีโอ้เตะคืนเอามา แลกกันเลยมายกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้วเอายังไงเอายังไงเอาเตะเข้าไปโอ้โหแกเตะโคตรสวยเลยโอ้โหเอ้ยจะเตะคืนเอ้ย พี่นิดเดียวพี่อาร์ตใหญ่สู้ๆพี่เอ็มก็สู้ๆทั้งคู่ครับเอาให้มัน มาดูจังหวะครับดูจังหวะ ดูจังหวะเอายังไงเอายังไงเตะเข้าไป เอาขึ้นไม่ขึ้นเอาขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นตีพี่เอ็มตีไปสองทีครับพี่อาร์ตยังไม่ได้โต้เลยครับไม่เป็นไรครับมา กรรมการจับแยกออกมาครับ กรรมการเดินเกงให้นิดหนึ่งครับเนี่ยเสียงปี่มวยก็รัวแล้วครับโอเคก็ถ้าเกิดอยู่สภาพนี้นะก็ พี่เอ็มเป็นฝ่ายชนะครับเพราะว่าการเป็นมวยการเตะเยอะกว่าครับแต่พี่อาร์ตก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับคือการต่อยมวยครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ขึ้นมาต่อยเวทีใหญ่แล้วก็เป็นไฟที่สำคัญด้วยโอเคก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับเกมกีฬามีแพ้มีชนะครับ โอเคครับมาเนี่ยครับไม่น่าจะออกอาวุธแล้วครับน่าจะเดินเข้าไป โอเคก็นั่นแหละ มารอให้หมดยกครับตอนนี้ก็เหลืออยู่30 วิ 40 วิครับเนี่ยเดินเข้าหาชุดสุดท้ายหรือเปล่าชุดสุดท้ายตีตีไม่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 ตีไม่ได้ตีครับโอเค มา โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับก็ พี่อาร์ตใหญ่ น่าจะได้แค่นี้ครับแกหมดนะไม่ได้หมดแรงแต่แกทำอะไรไม่ได้ครับแกก็ยอมไปเลยครับโอเคก็พีเอ็มก็น่าจะชนะ 100% แล้วครับโอเคก็เป็นกำลังใจให้นักมวยทั้งคู่เลยนะครับ ผมมองว่าเห็นเขาขึ้นมาต่อยบนเวทีแล้วก็ทำเพื่อการกุศลนะครับเพราะว่าไม่ได้ต่อยกันมาแบบว่าจะอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาจะ ทำหารายได้ที่ผู้ชนะนะได้เงินรางวัล300,000นะก็จะมอบ เขาเรียกว่าบริจาคทำบุญให้เหมือนกันนะก็เป็นกำลังใจให้นักมวยทั้ง10คนด้วยนะใครที่ต่อยแพ้ไปแล้วโอเคก็หมดยกนะผมกำลังพูดอยู่ก็ไม่มีปัญหาก็พี่อาร์ตพี่เอ็ม พาราไดก็น่าจะชนะไปอยู่แล้วครับแต่ก็จะพูดในแง่ของมุมหนึ่งคือเขาขึ้นกันมาต่อยเนี่ยเขาขึ้นมาเจ็บตัวด้วยแล้วขึ้นมา ทำแบบว่าสร้างสีสันบันเทิงให้กับทุกคนได้ดูแล้วก็บริจาคด้วยทำบุญด้วยโอเคก็นั่นนะครับ ก็ขอตบมือให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับแล้วก็ขอตบมือให้กับนักมวยทั้ง10คนด้วยครับ ที่มีใจที่ขึ้นมาต่อยมวยแล้วก็ไปบริจาคนะโอเคก็ นั่นแหละก็รอเขาประกาศผลคะแนน
ป๋องนะสรุปคะแนนนะจะประกาศคะแนนจากคณะกรรมการนะทั้งสามท่าน สำหรับการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
โอเค นี่ครับ ประกาศคะแนนนะ
กรรมการปรีชาสาวิกันกรรมการธงชัยอินดำรงวินิจกุลแล้วก็กรรมการสินชัยจุลวงศ์นะครับให้ผู้ชนะ30คะแนนให้ผู้แพ้27คะแนนนะครับผลการแข่งขันผู้ชนะในคู่นี้ได้แก่เอ็มพาราไดซ์ครับ
โอเคก็ โอเคก็พี่เอ็มเป็นฝ่ายชนะนะโอเคก็
ฝ่ายชนะอาร์ตใหญ่
เดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปดีกว่าก็ คู่นี้ก็จบลงนะเพื่อใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะไป
เสียโหนงครับ
คู่ต่อไปดีกว่าไปบ๊ายบาย
จุลวงครับ